เรามาสวัสดีคุณครูพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะคุณครูแอนนึสองสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครูคอยสวัสดีค่ะคุณครูอ้อสวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนสวัสดีค่ะเพื่อนๆก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่พาเด็กมาเรียนนะคะสวัสดีพร้อมกันค่ะ สวัสดีคนะ่ะโอเคเอ๊ะเมื่อวานเราเรียนเรื่องสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันแต่ละวันก็มีสีใช่ไหมคะมีแม่มดน้อยใจดีให้สีประจำวันใ้สเกิดวันอะไรผู้หิงเกิดวันอะไรเราก็รู้กันแล้วนะนะ มีวันที่เด็กเกิดกันเยอะที่สุดเลยคุณครูแอหาก็คือวันนี้ค่ะวันอังคารวันอังคารสีอะไรคะเด็กชมพูครับเก่งมากเลยค่ะนะคอาครูอแอนใส่เสื้อสีชมพูตามวันเลยแล้ววันนี้ยังมีเรื่องราวของสีสมุกส,สนุกมาให้เด็กนรู้ไปอ,อีกนะแล้วก็มีนีทคนมาฟังอีกเพ่นเคย เอ๊แต่เราไม่ได้ร้องเพลงพักายสวัสดีกันเลย๋ยวมาร้องเพลงกกไปได้ตื่นกันนะคะโอเคนะเดี๋ยวเปิดไม้ร้องเพลงพักายร้อกันเลยอเอาไหมยากเพลงนเป็นที่สองต่อกันเลยนะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ

สวัสดีที่แม่เอาไปมอกใหวันใดวันใดวันนี้เป็นวันเดเยี่ยมเลยค่ะสิ่งมากๆเลยทักทายกันทุกเช้าวันกันถึงวันศุกร์้าเรา มาฟังน um, ิทานกันเลยค่ะเวลาฟังนิทานเด็กจะต้องทำงไงเอ้ยนั่งตัวตรงโอ้โหเข่งมากเลยค่ะนั่งตัวตรงตรงเลยนะเด็กๆจะชวนกันมาฟังนิทานนิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิ

นั่งฟังอย่างตั้งใจเดี๋ยวจะได้ฟังเรื่องเดิมอตอนนี้นิทานมาหรือยังคะเด็กๆนูคุณผัวอ้อมาหรือยังเออมี่หน้าจอมีนิทานหรือยังยังค่ะคนผัวอ้อเออยังเหรอเดี๋ยวเอามายังขึ้นไหมนี่ผัวเพ่แลย มาหรืองคะมาแล้วค่ะอโอเคทางเรื่องลมราสีภาพโดยสวตาพรอาไสุริยะเอกุญร่แต่งตุเดียวก,ก,ก,กันนะคะสวตาพรอ,อสุริยะสุริยะเอกุ เพิ่มเรื่องหนักขึ้นนิดมาลายขึ้นโหมดขึ้นหนุ่มอ่าๆมาดูแลติดไม่ต้องหาเด็กๆจัดเชิญกันมาฝั่งนี้ฮะนี้ทางสนุกสนานฝั่งเราที่บางจิตดจพร้อมแล้วนั่งตัวตรงยังใครไม่เต็มไม่อึ่งตากันเต็มแล้วค่ะ โอเคค่ะมาฟังกันเลยค่ะร่มหลากสีบ้านของแมลา,ายมีแต่สีขาวกับสีดำดำกับขาวแมลา,ายมีขนสีขาวสลับดำดำสลับขาวแมลา,ายชอบคนสีดำมามลายชอบเต้นระบีย ม,าาม้ลมาลายเป็นเต็มระบอบนโคลนสีดำม้าลายเต็นระบอไปทางซ้ายเต็นระบอไปทางขวาใครเปิดไม้เอ้ยบ้านไหนเปิดไม้ปิดไม้ด้วยคะปิดไม้ด้วยค่ะมาลายเป็นระเบอไปมา ยังมีบ้านไหนเปิดไหมเออคอ้อได้มีเสียงนะติดไม้ด้วยนะคะไม่ไงครูอ้อต้องแชร์ใหม้อ่าตอนนี้ครูอ้อแชร์เต็มหน้าจอเลมมยติดไม้ให้ดูไม่ได้นะมาลายติดเส้นระบียงบนโคลสีดำมาลายเส้นระบียไปทางซ้ายเส้นระบียไปทางขวามาลายเส้นระบีาายบไปมา สบตัดสบัดสบตัดสัดตลัดสัตลัด,ลดมาขยับสบัดสลัดคู่เลยวันหนึ่งในหน้าฝนม้าลายกลางสีขาวสลับดำดำสลับขาวเข้าไปในป่ามาลายชอบร่มของตัวเองมากจนกระทั่งม้าลายเห็นร่มสีเหลืองของคุณหญิ่งม้าลายเห็น ร่มสีแดงของคุณหมูมาลายเห็นร่มหลากสีของเพื่อนๆมากมายแล้วมาลายก็คิดว่าร่มหลากสีนั้นสวยจังเลยมาลายชวน,นเพื่อนๆไปซื้อสีเพื่อนของมาลายก็คือคุณหมูและคุณหนูพวกเราช่วยกันเต็มที่มาไะมไปซื้อสี ไปสบัดสบัดสลัดสลัดไปสบัดสลัดคูเล่แต่ว่าที่ร้านขายสีมีเหลือแค่สามสีคือสีแดงเหลืองน้ำเงินว่าจะมีไงต่อดีโอ้เล่าก็ไม่หลังนะพี่หมาลายหมูและหนูต่างเศร้าใจ แต่ถึงอย่างไรก็ลงมือระบายสีร่มสีแดงเหลืองน้ำเงินสามสีก็สวยแล้วล่ะในตอนนั้นหมูและหมีทำสีหกหมาลายไม่เห็นหมูไปเหยียบเข้าหมาลายึงเลื่อนาทไหลไปบนกองสีแดงเลื่อนาทไหลต่อไปบนกองสีเหลืองทันใดนั้นเองสามทสหาย ก็ร้องึ้นพร้อมกันว่านีมันสีส้มนะหมาลายดีใจได้เพิ่มอีกสีหมามาัมคราวนี้มาผสมสีกันอ้าวพวกเรามาช่วยกันเต็มที่มามมมาผสมสีสบัดสบัดตะลัดตลัดฮูด้เร่หนูไม่รอช้าเป็นระบ,บาไปทางซ้าย กระโดดลงไปก้องสีน้ำเงนินเลาก็เต้นระบําไปทางขวากระโดดลงมุมกองสีแดงอ้าวพวกเรามาเต้นระบํากันไปมามามมามมา,มาสบัดสบัดสลัดสลัด,ลดฮูเร่ฮูเร่สงที่คุณหมูผสมได้คือสีอะไรนะซิกซ่าพิซซิซซ่ามันคือสีม่วงนั่นเอง คุณหมูดีใจได้เพิ่มอีกสีมามะพวกเราช่วยกันเต็มที่มาะมา,มา,มาชมสีสบับสลับสลับสลัดหมูแรงครั้งนี้คุณหมูลองบ้างเลยกระโดดบ้านไปบนกองถึงเหลือ,องเป็นระบำไปทางซ้ายแล้วเต็ระบำไปทางขวาเป็นระบำไปมาไม่รอช้ากระโดดลงบนกองถึงนน้ำเงิน อมีกันเต็มที่ามามาผสมสีสบัดสบัดสลัดสลัดหูเร่สีที่คุณหมีผสมได้คือสีอะไรนะติ๊กตาติ๊กตาติ๊กตามันคือสีเขียวนั่นเองคุณหมีดีใจได้เพิ่มอีกสีอารมณ์ดีีมามามาเรี้ เรามาระบายสีกันฮูเร่สามสหายดีใจได้เพิ่มสามสีมามาทีนี้มาระบายสีกันสีแดงส้มเหลืองเหียวดำเงินม่วงได้ร่มหลากสีสวยงามและแล้วน้าฝนตีมาลายหมูและหนี ก็มีร่มหลากสีใช้งานเอ๊ะนอกจากสีทั้งหกแล้วเราน่าจะผสมสีอื่นได้อีกใช่ไหมอย่าลืมไปผสมสีกันดูนะจ๊ะเด็กๆอ่าเป็นยังไงบ้างคะท่านจบลงแล้วทานเรื่องนี้มีการผสมสีจากสามสี แล้วก็ได้สีเพิ่มอีกสามสีและที่หมที่หมีมามา,าลายยังบอกนะคุณผู้อมว่าสามารถผสมได้อีกหลายสีเลยเนี่ยเดี๋ยว่าเราจะพบเจอสีได้จากที่ไหนกันบ้างนะอ่าเด็กเคยเห็นไหมเออเราเรียนมาแล้วเรื่องผักเรามีผักที่มีสีสันมากมายเลยใช่ไหมคะเด็ก อย่างเช่นสีอะไรบ้างนะหยุดเปิดไม้บอกคุณครูได้เลยสีผักอย่างเช่นสีอะไรบ้างคะสีอะไรบ้างคะผักวผักเขียเกักัก

แล้วผลไม้ล่ะคะในกงนี้สีอะไรบ้างแล้วผลไม้ล่ะแใบกวาสีเขียวค่ะแอนอเค่ะแอะอรค่ะแอดน

ดาวกระชายดาวพันตะวันด eh, ้วยใช่ไหมดอกแล้วนีดอกไม้ชดออะไระ กูว่ากดวเากว่ากูว่ากูว่าดูว่ากูว่ากูว่ากว่ากูว่ากูว่ากูว่้กูว่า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 กนะ่ีกูว่าก่ว่วาวเ่่ก่าก่่่่า่า แล้วลำต้นของต้นไม้ราคาสี่อะไรเอ่ยที่น้ำตาลค่ะใช่เยี่ยมมากเลยค่ะแล้วยังต้นไม้บางต้นนะมีใบสีแดงที่เคยเห็นไหมคะต้นเลมอครับน่าต้นม้เลมอนมีใบสีแดงเยี่ยมมากเลยค่ะไม่ได้ติดมาดูนเก๋ไหมเก๋ไหม ถนนก็มีสีต่างๆนะถนนส่วนใหญ่ที่เป็นสีขาวค่ะน่าก็จะมีสีขาวออกกับเขาใช่ไหมคะแล้วยังมีถนนบางที่ที่มันลื่นแล้วก็ทาเป็นสีอื่นด้วยนะเด็กๆเคยเห็นไหมสีอะไรสีขาวครับลื่นถ้าแล้วลื่นก็ยังมีสีแดงที่เขาทาให้มันไม่

โอเคค่ะแล้วส่วนประกอบของรถยนต์ก็มสีสีหลายสีแล้วก็มีสีดำข้างในเบาะรถก็มีสีตา่างๆเยอะแยะเลยใช่ไหมคะแล้วตัวเด็กๆเ,เนี่ยล้วนมีสีมากมายเลยเอ๊มนะีอะไรอีกนะอะบนเสื้อผ้าเด็กๆก็เหมือนกันมีเสื่อผ้าหลากสีเลยใช่ไหมคะไหนใคร มีสีครบเจ็ดวันเหมือนครูอ้อครูแอนมากเลยมีครบไหมครบค่ะค่ะเดียวเลยค่ะเดี๋ยวเด็กัต้องลองใส่เสื้อสีตามวันหมาเลยดอกครู่อ้อครู่แอนสุดพ้อยบ้างแล้วนะวันนั้นฉันก็ลองใส่สีชมพู้าด้วยดูไหมคะต่อไปต้องเก่งต้องหนักเป็นฝั่งฝั่งคู่นี้นะ สีแดงชิ้เที่สองอ่าแล้วอุปกรณ์การเรียนของเด็กๆอย่างเช่นตันไใจหรือหหรือท่างหรือเยื่อใช่ไหมคะเลยต้องใส่ตามสีไหมคะอ่าสีรองเท้านักเรียนของเด็กๆเป็นสีอะไรคะสีดำค่ะสีม่วค่ะ ดีดามต้้งมป็นปงางหมาค่ะใส่เที่ยวใส่อยู่บ้านนะคะก็จะมีหลากหลายแบนของเล่นนะคะของเล่นน่เด็กมีหลากสีไหมนี่่ดีเล่นเลยของเล่นลายตัวมันเลยหลาสีเลยตัวุีสีเลย เออจดจำได้ไหมสัญญาณไฟกระลาจอนมีสีอะไรบ้างเอ่ยสีเหลืวงค่ะสีแดงค่ะสีเหลืองค่ะไม่ดูสิเดีวมื่อเรืองค่ะไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนนะคะล้วนแต่มีสีต่างๆก็ตัวเราไปหมดเลย เสื้อก็มีสีการก็มีสีาเรามารู้จักแม่สีเหมือนที่พี่มีอ่ะพี่อะไรนะพี่ม้าลายพี่หนีแล้วก็พี่อะไรอีกตุ้งท่านพี่อะไรอีกนะมีม้าลายหีแล้วมีอะไรอีกหนึ่งตัวคะอ่าใช่แล้วค่ะเรามารู้จักกันที่เขาไปซื้อสีนะ เได้สีอะไรบ้างเออเขาได้สีแดงมาค <c oughs> ่แล้วก็ได้สีเหลืองมาแล้วที่มี <c oughs> มม้ที่ม้าลายอ่าตอนนี้ได้ไปติดไม้กนะ่อนนะอ่าตอนนี้ติดไม้กนะ่อนตอนนี้ติดไม้ก่อนนะฮะอ่าโอเคพี่ม้าลายพี่หมีพี่หมูเขากระโดดไปทางซ้ายไปจุ่มสีแดง แล้วก็กระโดดไปทางขวาไปจุ่มกับสีเหลืองเอาตัวถูถลายไปมาแล้ว,ว่างสีแดงกับสีเหลืองดรกโยบว่าจาได้ไหมว่าพี่อามาลายพี่หมูพี่หมีได้สีอะไรมาคะมาดูกันเลยเดี๋ยวนะอามาดูกันเลยได้สีอะไรนะ ติ๊กต๊อกติ๊กตอกติ๊กตอกจำได้ไหมเอ่ยะไรที่อะไรติ๊กต๊อกอะไรติ๊กต๊อกอะเป็นสีติ๊อกนั่นเองมาดูมาดูสีต่อไปจากสามสีแดงหาแดงดูอีกครั้งกลายเป็นสีหงส้มดูสีส้นเอามารวมกันกลายเป็นสีต้มเก่งมาก ขาดสีนะคะสีแดงขาดสีน้ำเงินเอาตัวกระโดดไปทางซ้ายแล้วกระโดดไปทางขวาแล้วเอาสีมาเท่าไรรวมกันรวมกันไายเป็นสีอะไรเอ่ยทีนี้จบสีส้งค่ะเรีอเลรค่ะสีแดง เอามารวมกับสีน้ำเงินผสมกันให้ดีเลยค่ะตีน้ำเงินจุดใหม่นะคะจุบขาดิตัดเสร็จแล้วจิดใหม่อ่าโอเคเก่งมากค่ะเมื้อสีนเป็นน้ำเงินมารวมกันก็ได้ก็คือสีม่วงนั่นเองเวลาคุณผู้ถามดิค่อยเปิดใหม่นะคะอ่าถึงตาป้า สีน้ำเงินกับสีเหลืองนะคะจากสีที่ซื้อมาสามสีน้ำเงินกับเหลืองผสมกันได้สีอะไรเปิดมาเลยค่ะสีเหลียวสีเหลียวสีเหลียวเดีกๆจะลองบอกให้ฟังเหรอได้เลยเป็นสีเหลียวนั่นเองสีน้ำเงินโบกัส สีเหลืองรวมกันเอามารวมกันก็กลายเป็นสีเขียวนั่นเองเด่งมากมากเลยค่ะเดี๋ยวเวลาที่เด็กมีสีนะคะหรือเวลาที่เด็กไปโรงเรียนเดี๋ยวอ้อครูแอวนหัวพลอยมีสีสามสีนี้มาให้เด็กทดลองผสมสีด้วยนะสีน้ำเงินสีแดงอะไรว่าสีละไร สามารถผมกัน,น,นได้หลายสีมากมายเลยเหมือนในวิธานไหนใครอยากไปโรงเรียนอ่ะเดี๋ยวเราไปโรงเรียนแล้วเดี๋ยวพ่อครูแอนครูพลอยจะเตรียมสีมาให้ดูผสมสีนะคะหรือถ้าบ้านใครมีสีน้ําของพี่ๆนะคะหรือสีโปสเตอร์ของพี่ๆสามารถเอามาทดลองผสมสีได้เลยนะว่ามันจะเป็นจริง เหมือนในไิ่ทาหรือใน,นที่วอร์ลามหมโอเคไหมคะอ่าเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนเป็นเจ็สีเจ็ดวันของเรากันดีกว่าดีไหมคะอ่าเอามาเราทบทวนกันเลยเด็กๆขอตัวแทนคนที่เปิดไม้สองคนคะ่ะ นนาะค่ er> UH. ああ่อ้องมิ lad, ้ว uh, ก sure. uh, ับน้องเลออนโอเคน้องมิ้วกับเลออนนะคะอ่าน้องมิ้งกับเลออนเปิดไม์ได้เลยเล้วาเฉยสี่เล่าตอนนี้เพื่อนๆปิดไม้นะให้น้องมิ้งกับเลออนเปิดไม้แต่เพื่อนๆก็รลองเหมือนกันนะแต่ไม่ต้องเปิดไม้นะคะ พราะถ้าเปิดไม้เยอะเกินไปเดี๋ยวเสียงมันมันม่วคนกันเดี๋ยวเราเปิดไม้สองคนก่อนโอเคไหมอ่าเยี่ยมเลยยางย่างเลยออนเปิดไม้ก่อนลูกเลออนเปิดไม่ก่อนอ่ม,ม,อมเราพร้อมหรือยังพร้อมแล้วค่ะเยี่ยมเลยค่ะเลออนพร้อมรยังค่ะอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวกอาให้สัญญาณนะหนึ่ง song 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 7 song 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 วันเันอาทิตย์เย็นวันจันทร์วันเร์ันอาสิตย์วันอังคารันเสร์วันอาิเชาพ่งี้างวันวันพุธเช้าลมรนะคสปดีสีมวันสุกนั้นอยู่กับ

กิจกรรมวาดภาพสีเทียนเด็กๆเตรียมสีเทียนหรือ,อยังเอออ่ารย